สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EarthLynX News Cast รายการข่าวที่จะพาคุณไปอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีการก่อสร้างและการตกแต่งสำนักงานทั้งในไทยและทั่วโลกกับผม ธนา
และดิฉันมิ่งขวัญค่ะ วันนี้เรามีข่าวเด็ด ๆ ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าวกับนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เปลี่ยนโลกของการก่อสร้าง และออฟฟิศให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น รับรองว่าสนุก มีพลัง และได้ความรู้แน่นอนค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ในประเทศไทยเลยครับ ตอนนี้วงการก่อสร้างบ้านเราอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ เรียกได้ว่าวิกฤตคือโอกาสจริง ๆ เพราะปัญหาที่สะสมมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลิตภาพแรงงานต่ำ ต้นทุนที่พุ่งสูง และแรงกดดันด้านความยั่งยืนระดับโลกกำลังผลักดันให้ทุกคนต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ใช่ค่ะธนา รายงานล่าสุดจาก Economics Intelligence Center EIC ชี้ชัดว่าภาคก่อสร้างไทย โตช้ากว่าหลายอุตสาหกรรม ผลิตภาพแรงงานเพิ่มขึ้นเพียง 2.7%ต่อปีในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ขณะที่อุตสาหกรรมบริการอย่างโรงแรมหรืออาหาร โตเร็วกว่านี้หลายเท่า แล้วอะไรคือทางรอด คำตอบคือเทคโนโลยีค่ะ
เทคโนโลยีที่ว่าก็คือ Building Information Modeling หรือ BIM การพิมพ์ 3 มิติ และ AI ที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนวงการ ทั้งบริษัทใหญ่และกลางเริ่มนำซอฟต์แวร์ล้ำสมัยเหล่านี้มาใช้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ การวางแผน ไปจนถึงการก่อสร้างที่แม่นยำ และปลอดภัยยิ่งขึ้น
แต่ที่น่าสนใจคือรัฐบาลไทยเองก็เริ่มขยับค่ะ มีข้อเสนอให้กำหนดมาตรฐาน BIM ในโครงการรัฐ ลดภาษีสำหรับบริษัทที่ลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ และสนับสนุน R&D ด้านเทคโนโลยี เช่นโดรน เครื่องจักรอัตโนมัติ และอุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะ เพื่อให้ผู้ประกอบการรายเล็กและกลาง สามารถแข่งขันได้มากขึ้น
และหากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในกรุงเทพ เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยก็ยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นครับ มิ่งขวัญคุณรู้ไหมครับว่า ตอนนี้หลายบริษัทไทยเริ่มจับมือกับบริษัทต่างชาติจากสหรัฐ เยอรมนี และญี่ปุ่น เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆเข้ามาในประเทศ
แน่นอนค่ะธนา นี่คือโอกาสทองของไทยในการก้าวสู่เวทีโลก เพราะการร่วมมือกับต่างชาติ จะทำให้เราได้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างรวดเร็ว ทั้งในเรื่องของการออกแบบอาคารที่ต้านแผ่นดินไหว ไปจนถึงการสร้างอาคารอัจฉริยะ ที่ประหยัดพลังงานและรักโลก
พูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการก่อสร้าง ต้องไม่พลาดงาน CBA Expo 2024 และ Concrete Expo Asia ที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา งานนี้ร่วมบริษัทจากไทย จีน เยอรมนี อินเดีย และรัสเซียกว่า 100 แบรนด์ มานำเสนอเครื่องจักร วัสดุก่อสร้าง และซอฟต์แวร์ล้ำสมัย
ใช่เลยค่ะ งานนี้ใครที่ไปเดินจะได้สัมผัสโซนซอฟต์แวร์สุดล้ำ ทดลองใช้ AI ในงานก่อสร้างจริง ๆ มีสัมมนาเรื่องการปฏิบัติงานเครนอย่างปลอดภัย การเพิ่มประสิทธิภาพด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติ และ AI ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่และก่อสร้าง เรียกได้ว่าอัปเดตเทรนด์กันแบบจัดเต็ม
และไฮไลท์อีกอย่างคือ โซนจับคู่ธุรกิจ เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้เจรจาและต่อยอดธุรกิจใหม่ๆ งานนี้ไม่เสียค่าเข้า แถมยังได้ความรู้แน่นๆกลับบ้านอีกด้วย
ขยับออกจากไทยไปดูเทรนด์โลกกันบ้างค่ะ ปี 2025 นี้ วงการก่อสร้างทั่วโลกกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ไม่ว่าจะเป็น Generative AI ที่ช่วยออกแบบและวางแผนวัสดุอย่างแม่นยำ โดรนที่บินสำรวจไซต์งานและตรวจสอบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์หรือหุ่นยนต์ก่อสร้างและเครื่องพิมพ์ 3 มิติ ที่ช่วยเร่งงานและลดความเสี่ยง
และที่มาแรงสุดๆ คือดิจิ t a ลทวินหรือแบบจำลองเสมือนจริง ที่นำข้อมูลจริงจากอาคารมาใช้วิเคราะห์และปรับปรุงประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ซ่อมบำรุง การจัดการพลังงาน หรือแม้แต่การจำลองการใช้งานอาคารในอนาคต เทคโนโลยีเหล่านี้กำลังเปลี่ยนโลกของการก่อสร้างให้ฉลาดและยั่งยืนยิ่งขึ้น
เอาละค่ะ พูดถึงการตกแต่งสำนักงานกันบ้าง ตอนนี้เทรนด์ออฟฟิศสมัยใหม่ทั่วโลกเน้นเรื่องอัจฉริยะและยั่งยืนอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเด็ดๆ อย่างสำนักงาน LinkedIn ที่ทอรอนโต ได้รับการรับรอง LEED และ WELL Platinum มีพื้นที่ทำงานยืดหยุ่น Lounge เทคโนโลยี และศิลปะดิจิทัลที่สร้างแรงบันดาลใจ
หรือจะเป็นอาคาร River South ที่ออสตินรัฐเท็กซัส ที่ได้ชื่อว่าเป็นออฟฟิศที่ฉลาดที่สุดในเมือง เพราะใช้เซ็นเซอร์อัจฉริยะ ระบบอัตโนมัติและ AI ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่อากาศ แสงสว่าง ไปจนถึงระบบความปลอดภัยแบบไร้สัมผัส ข้อมูลที่ได้จากเซ็นเซอร์เหล่านี้จะถูก AI วิเคราะห์เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานสูงสุด
เทคโนโลยีเหล่านี้กำลังเปลี่ยนโลกของการก่อสร้างให้ฉลาดและยั่งยืนยิ่งขึ้น
เอาละครับ พูดถึงการตกแต่งสำนักงานตอนนี้เทรนด์ออฟฟิศสมัยใหม่ทั่วโลกเน้นเรื่องอัจฉริยะและยั่งยืนอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเด็ดๆ อย่างสำนักงาน LinkedIn ที่ทอรอนโต ได้รับการรับรอง LEED และ WELL Platinum มีพื้นที่ทำงานยืดหยุ่น Lounge เทคโนโลยี และศิลปะดิจิทัลที่สร้างแรงบันดาลใจ
ใครจะรีโนเวทออฟฟิศหรือสร้างสำนักงานใหม่ อยากให้ลองดูไอเดียเหล่านี้นะครับ เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้ว ยังช่วยดึงดูดคนเก่งๆ ให้มาร่วมงานกับบริษัทของคุณอีกด้วย
และที่สำคัญเทคโนโลยีเหล่านี้ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว รักโลกและสร้างภาพลักษณ์องค์กรที่ทันสมัยอีกด้วยครับ ก่อนจะจบรายการวันนี้ ผมขอฝากข่าวดีสำหรับแฟนๆ EarthLynX News Cast เรากำลังเตรียมคอนเทนต์พิเศษเกี่ยวกับ Smart Office Tour พาไปชมออฟฟิศล้ำๆทั้งในไทยและต่างประเทศ ติดตามกันได้เร็วๆนี้
และอย่าลืมค่ะ ถ้าคุณชอบข่าวสนุกมีพลังแบบนี้ กดไลค์ กด subscribe และ follow รายการ EarthLynX Newscast ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเทรนด์ใหม่ของโลกก่อสร้างและออฟฟิศ
ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ